สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมารีวิว Proto Saber Evolution นะฮะ ต้องขอก่อนว่าต้องขอบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นซีรีส์ Full Mechanic นั่นหมายความว่าตั้งโชว์อย่างเดียวเล่นไม่ได้ แต่เอาอะไรไปเล่นได้นะฮะก็ซีรีส์ Full Mechanic ผมเคยทำตัวดึงเป็น Bus Bender พร้อมทำสีประกอบนะฮะ พอดีว่ามีคน พอดีว่าเป็นพอดีว่ามันเป็นของผมนั่นแหละ มันไม่ใช่แบบว่าของคนอื่นหรอกเขาก็เลย อ่า ก็เลยสามารถประกอบได้นะฮะ ไม่ว่ากัน โอเค อันนี้เป็นรหัส เก้าห้าห้าหกแปด ถือว่าเป็น limited นะครับ ตัวนี้รีมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ อันเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่รีนะฮะ ส่วนใหญ่ Full Mechanic เขาอะไรมาเล่นเหรอ ก็เห็นว่าแกนล้อ แกนล้อ แกนล้อมันจะยาวกว่า เจ็ดสิบสอง มิลนะฮะ ยาวนิดนึงนะฮะ มันก็ใช้ตัวยึดได้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นการ์ตูนนะฮะ ตัวเนี้ยเขาบอกว่าแกนล้อที่เลื่องลือนะ ที่เขาบอกกัน ตัวเนี้ย เอามาใช้ได้เล่นได้ ถือว่าเป็นของทามิยาล้อ ล้อเป็นล้อเล็กมีลายดอกนะครับ ซึ่งตัวนี้หาได้จาก อ่า อะไรเลยนะ Victory Magnum กับ Vanguard Sonic Premium นะ สปริงคอบบ้าก็มีนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อหา เนื้อตัวเครื่องยนต์ ถ้าทำสีก็จะสวยขึ้น อันนี้สามารถใครเคยเห็นผมรีวิวสปริงไวเปอร์ก็ตัวนี้ก็ใส่ได้เหมือนกัน เอาจุ๊บล้อรัวใส่เข้าไปก็จะเป็นล้อเล่นได้นะฮะ ใครยังไม่เคยเห็นหรือว่าเพิ่งเห็นครั้งแรกก็เดี๋ยวแปะลิงก์ตัววิธีใส่ดุมล้อของผมที่ทำคลิปไว้เกี่ยวกับสปริงไวเปอร์แล้วกันเนาะ โอเค body แบบใสต้องทำสีนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ด้านใน อ่า แต่ถ้าใครอยากได้แบบทำสีแล้ว มี Proto Saber Evolution ของ เอ อาร์ นะครับ อันนี้รหัสหนึ่งหาได้เรื่อยๆนะฮะ สติกเกอร์จะคล้ายๆกันนะครับ แต่อันนี้ดูเหมือนจะสีสีจะเข้มกว่าเนาะ แล้วก็ detail น้อยกว่า ของ Evolution เอ อาร์ Premium อะเยอะ detail เยอะนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มีทำสีทอนทำสีนั่นนู่นนี่นิดหน่อยนะ แล้วก็ ประมาณนี้ แล้วเหมือนว่าจะมี อ่าท้ายกล่องนะครับ ตัว body ของ Evolution ตัวเนี้ยมันมีจุดพิเศษตรงที่ว่ามันมีช่องสำหรับเจาะรูและตะไบเพื่อใส่กับโครงของ Super ที แซด กับโครงของ Super One ได้นะฮะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันจุดตัดที่เขาบอก คือจุดไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เปิดดูแป๊บหนึ่ง จุดตัดที่บอกก็จะมีจุดตรงนี้นี่ รู้สึกจะเป็นปีกตรงเนี้ย เนี่ยจะมีร่องใสๆอยู่นะฮะ เห็นปะจะมีร่องใสๆเป็นรอยตรงเนี้ย เนี่ยให้ตัดนะฮะ ก็จะใส่ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้มันมีความยาวเพียงเท่านี้แหละ ชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะฮะ สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ขอบคุณไวรัส mini โฟร์ wheel นะฮะ สปอนเซอร์หลักของเราก็เข้าไปเลือกชมเลือกดูได้มีทั้งลิงก์เพจและ Shopee ทักไปทางเพจเขาบอกว่ามาจากช่อง White Cat ก็ได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ร้านนี้จำหน่ายอะไหล่และอุปกรณ์ทามิย่านะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันเยอะแล้วนะฮะสำหรับใครที่เป็นใครที่ดูช่องนี้มาเนาะมาแน่นนาน โอเคครับ ขอปิดฝาให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ